สวัสดีค่ะสุยนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ วันนี้สุยจะพาทุกคนมาออกกำลังกายแขนโดยใช้รอกกายภาพกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีท่าอะไรบ้างสำหรับท่าแรกนะคะ เป็นท่าออกกำลังกายแขนที่ยกแขนไปทางด้านหน้าแบบนี้ ก็ให้เรานั่งเก้าอี้สบายๆ พิงหรือไม่พิงก็ได้นะคะ ถ้าใครที่รู้สึกควบคุมการเคลื่อนไหวได้ไม่ค่อยดี แนะนำให้ลองพิงไปดีกว่านะคะ วิธีการก็คือเราจะฝึกยกแขนทางด้านซ้ายขึ้นนะคะ สมมติว่าเป็นด้านนี้เนาะก็ให้เรายกแขนซ้ายขึ้น แขนขวาดึงเชือกลงแบบนี้ ไปจนสุดนะคะ ถ้าสุดแล้วก็คือแขนเราเนี่ยจะอยู่ข้างใบหูแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวดูกันอีกรอบนึงนะ ก็คือแขนซ้ายยกขึ้น แขนขวาช่วยกันยกลงแบบนี้นะคะ สำหรับบางคนที่ ติดยกไม่สุดนะคะ ไม่เป็นไรเราก็ยกค้างไว้ในตำแหน่งที่เรายกได้พอยกได้แค่นั้นเลยนะคะ การเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะใช้2แขนช่วยกันได้เลยนะคะ แขนซ้ายออกแรงแขนขวาก็ช่วยกันออกแรงขึ้นไปแบบนี้และค้างไว้ และระวังนะคะสำหรับบางคนถ้ายกได้ไม่สุดอาจจะมีการยักบ่าช่วยแบบนี้ ไม่เอานะคะ หรือตัวเอียง แบบนี้ไม่เอาเหมือนกัน เราจะยกแค่แขนขึ้นแบบนี้เฉยๆ ระดับบ่าสองข้างนะคะ ของเรายังเท่ากัน แต่ถ้าใครยังคุมได้ไม่ดี แนะนำให้พิงไปได้เลยนะคะ พิงเก้าอี้ไปเลยสบายๆ และค่อยๆฝึกยกแขน สำหรับท่าที่2ก็คือการยกแขนไปทางด้านข้างแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือนั่งเก้าอี้สบายๆเหมือนเดิมเลย สมมติเราจะยกแขนทางด้านซ้ายเนาะให้เราเหยียดศอกตรงแบบนี้นะคะ และก็ ยกวาดแขนขึ้นแบบนี้ แขนขวายังช่วยเหมือนเดิม แขนซ้ายเราวาดขึ้นนะคะ แต่ท่านี้มีทริคอีกนิดนึงในการทำก็คือในขณะที่เรายกแขนเลย บ่านะคะเลยไหล่ของเรามาแล้วเนี่ย เราจะมีการหมุนแขนออกนิดนึง หมุนแขนออกในที่นี้ก็คือ เรานิ้วโป้งอะค่ะ มันจะชี้ขึ้นไปแบบนี้เนาะเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะ ก็คือการยกขึ้นไปทางด้านข้างแบบนี้นะคะ เราจะมีการหมุนแขน เปิดนิ้วโป้งนี่ชี้ขึ้นอย่างนี้ ขึ้นไป เพื่ออะไร เพื่อทำให้เราเนี่ยยกแขนได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เต็มองศาการเคลื่อนไหวได้มากขึ้น เช่นเดียวกัน ถ้าสำหรับคนที่มีอาการติด ยกสมมติได้แค่นี้ เราก็ค้างไว้แค่นี้ได้เลยนะคะ เอาแค่ไหนแค่นั้นเนาะ ต้องไม่มีอาการเจ็บเพิ่ม ถ้าบางคนยกแล้วมีการยักบ่าขึ้นอย่างนี้ ไม่เอานะคะ ไม่เอาเหมือนกัน หรือบางคนมีเอียงตัวเพื่อที่ทำให้ยกได้สุดแบบนี้ก็ไม่เอานะ อาจจะใช้วิธีการพิงเก้าอี้เหมือนเดิมได้เหมือนกัน พิงเก้าอี้และค่อยๆยกแขนขึ้น นะคะ ก็จะง่ายขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายแขนในท่าหมุนแขนเข้าไปทางด้านในแบบนี้สำหรับบางคนที่เอามือไขว้หลังได้ลำบากเอามือไขว้หลังเพื่อติดตะขอเสื้อในอะไรอย่างนี้ได้ลำบากลองดูท่านี้วิธีการก็คือ ให้เรานั่งนะคะ ข้างหนึ่งจับอยู่ข้างหลังแบบนี้ ข้างหนึ่งจับอยู่ข้างบนนะคะเอาแขนด้านขวาดึงลงแขนด้านซ้ายดึงขึ้นแบบนี้ และก็สลับกัน ดูอีกทีนะคะแขนด้านขวาดึงลงนะคะแขนด้านซ้ายที่เราต้องการออกเนี่ยดึงขึ้นแบบนี้ ได้แค่ไหนก็ค้างไว้แค่นั้นนะคะไม่ต้องทำให้จนเจ็บนะสำหรับการออกกำลังกายโดยใช้รอกกายภาพเพื่อเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวหลักการก็คือเราจะเคลื่อนไหวไปในสุดองศาการเคลื่อนไหวที่เราทำได้นะคะสมมุติว่าสุย มีไหล่ติดเนาะยกแขนได้ประมาณแค่นี้เราก็ทำแค่นี้ค้างไว้นะคะหรือบางคนรู้สึกตึงประมาณองศาตรงนี้เราก็ทำองศาตรงนี้ค้างไว้นะคะโดยค้างไว้เนี่ยเราจะขึ้นอยู่กับระดับความเจ็บนะคะถ้าบางคนเจ็บน้อยอาการเจ็บน้อยมากๆเนี่ยเราก็จะค้างไว้ 15-30 วินาทีทำ 3-5 เซตต่อวันนะคะแต่ถ้าบางคนเจ็บปานกลางนะคะไม่ค่อยเจ็บมากก็จะค้างไว้ที่ 10-15 วินาที 3-5 เซตต่อวันแต่สำหรับคนที่มีอาการเจ็บมากเนี่ยนะคะเราจะค้างเพียงแค่ 1-5 วินาทีแบบเดียวเท่านั้นเองนะคะ 2-3 เซตต่อวัน และการออกกำลังกายแบบนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะว่าเราจะไม่มีการเจ็บเพิ่มขึ้นหรือมีอาการเจ็บจนทนไม่ไหวถ้าเพื่อความชัวร์ลองไปพบแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดเพื่อตรวจประเมินให้ดีก่อนนะคะเขาจะได้มีคำแนะนำเพิ่มเติมในการออกกำลังกายกับรอกกายภาพนี้และอย่าลืมนะคะในการออกกำลังกายอย่าให้มีการยักบ่าหรือเอียงตัวหรือว่าศีรษะเนี่ยเอียงยังไงก็ตามที่ไม่ใช่การยกแขนพยายามอย่าให้เกิดนะคะเพราะว่าอันนั้นมันคือการเคลื่อนไหวทดแทนเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะ